วันนี้ผมกับพลอยมาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยานะครับ วันนี้เรานำทุนการศึกษาจำนวน 20 ทุนทุนละ 2,000 บาทมามอบให้กับน้องๆนักเรียนที่นี่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังนำขนมเป็นโดนัทนะครับ ซึ่งมีผู้บริจาคนะครับเขาทำมาให้ อีก 100 ชิ้นมามอบให้กับนักเรียนทุกคนด้วย และก็ยังมีหนังสือนิทานแบบทวินบุ๊กนะครับจำนวน 15 เล่มมามอบให้กับทางโรงเรียนเพื่อที่จะนำไปเสริมพัฒนาการเราทำมาอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่เรามามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่นี่คิดว่าเราจะมามอบทุนการศึกษานะครับ รวมถึงมอบขนมมอบหนังสือให้กับนักเรียนที่นี่เทอมละ1ครั้งนะครับ
วันนี้พวกเรามานะคะ มันตรงกับวันแข่งกีฬาสีของน้องๆวันนี้เราก็เลยช่วยสมทบทุนให้น้องๆด้วย 10,000 บาทนะคะ ให้น้องๆเนี่ยจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้ที่อนุเคราะห์สมทบทุนช่วยเรามานะคะ ก็เชิญชวนร่วมกันให้โอกาสดีๆแบบนี้กับเด็กๆกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ